5 ไอเดียถ่ายเสื้อผ้าขายออนไลน์ให้ออกมาปัง ใครที่กำลังทำธุรกิจขายเสื้อผ้าออนไลน์ หรือกำลังจะทำธุรกิจขายเสื้อผ้า แนะนำเลยว่าให้ดูคลิปนี้ เพราะวันนี้มีไอเดียมานำเสนอกัน จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย ไอเดียที่ 1 ถ่ายหน้ากระจก เทรนด์ฮิตตลอดกาลกับไอเดียการถ่ายภาพหน้ากระจก จะสามารถหามุมพรีเซนต์เสื้อผ้าของตัวเองเนี่ยให้ออกมาสวยได้ ไอเดียที่ 2 ถ่ายครึ่งตัวแบบไม่เห็นหน้า วิธีนี้จะเน้นเสื้อผ้าเป็นส่วนๆ มีนางแบบ แต่ว่าเราจะเน้นเพียงแค่ body ไม่เน้นหน้าตา จะถ่ายเจาะเสื้อผ้า หรือว่าจะเป็นการถ่ายเจาะกางเกง กระโปรงอย่างเดียวก็ได้ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าที่แยกสัดส่วนกันชัดเจน ไอเดียที่ 3 ถ่ายแบบเต็มตัว การถ่ายแบบเต็มตัวจำเป็นจะต้องมีนางแบบหรือตัวแบบใส่เสื้อผ้าเข้ามาถ่ายด้วย จะเป็นการถ่ายให้เห็นทั้งตัว จะทำให้ได้เห็นลุคและสไตล์ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับเสื้อผ้า และทำให้ลูกค้าอยากได้มากขึ้น ไอเดียที่ 4 ถ่ายแบบ pack shot ไม่ต้องใช้นางแบบก็สวยได้ การถ่าย pack shot เป็นการวางเสื้อผ้าให้ได้มุมสวยๆ เพื่อให้เสื้อผ้ามีความน่าสนใจ ไอเดียที่ 5 แขวนเสื้อผ้าไว้กับราวเก๋ๆ วิธีนี้จะช่วยให้เห็นเสื้อผ้าแบบเต็มตัว แต่จะต้องมีไม้แขวนราวตากผ้าและฉากหลังสวยๆ เป็น prop ด้วย 5 ไอเดียที่บอกไป อย่าลืมลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมว่าทำออกมาแล้วจะเป็นแบบไหน และเอามาบอกต่อกันด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ถ่ายภาพ หรืออุปกรณ์สำหรับขายของออนไลน์ สามารถติดต่อมาได้ที่ BIG Camera ทุกสาขา พิเศษบริการติดตั้งระบบฟรีถึงบ้านทั่วประเทศ พร้อมแนะนำการใช้งานแบบครบวงจร โดยเหล่า Product Specialist มืออาชีพ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามอัปเดตเทรนด์การถ่ายภาพได้ก่อนใครที่ BIG Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกของการถ่ายภาพ สวัสดีครับ